โอ๊ย มันเสียไปใส่กันวะนี่ หาจนหมดแล้วก็บ่เห็นข้างเวทีก็บ่มีหน้าเวทีก็บ่มีอุ้ยนี่มันสิใกล้เวลาหอดประกวดแล้วเด้โอ้ย หน้ามันก็บ่ทันได้แต่งสูทมันก็บ่ทันได้ใส่โอ้ยกูเสียวจังใดดีละบัดเนี่ยโอ้ยบ่คิดบ่ฝันเลยมาบอกวินน่ะมันสิเป็นคนทะเลถลายแบบเนี่ยอุ้ย เฮ้ย
อุ้ย หอยหลอดมึงเห็นบ่น่ะว่าไผยืนอยู่นั่นน่ะ
เป็นอย่างจะบ่เห็นล่ะ สันไงทอคุ้ยขนาดนี้จะเป็นไผไปได้นอกจากอีกระเทยเถ่าบานโคกกระดองไงล่ะ
พ่อนากูปุ๊บ กระดากูปั๊บพวกมึงนี่คือสิบ่มีการบ่มีงานบ่มีเวียกเนาะหาแต่เรื่องกู แต่เสียใจนะคะมือเนี่ยกูบ่มีเวลามาต่อปากต่อคำกับพวกมึงดอก
เป็นหยัง มึงกำลังตามหาบักวินกับอีแปงหอมอยู่ติ
ฮะมึงก็โห
เอาก็จะบ่ฮู้ได้จังใดล่ะ ปกติก็เห็นพวกสูโตติดกันตลอด แต่พอมามือนี่พวกกูก็แค่เห็นว่ามึงอะยืนอยู่ผู้เดียว แล้วถ้ามึงมาหาสองคนนั้นมึงจะไปหาไผล่ะแม่นบ่ขนม
แม่น
ป้าลูกจะไปสนใจมันไปหาแต่งหน้าแต่งโตกันดีกว่านี่มันก็ใกล้เวลาสิเปิดงานแล้วลูกแม่สิได้ขึ้นเวทีก่อนหมู่
โอ้ยแม่เฮาบ่ต้องฟ้าวก็ได้ดอกจังใดน่ะพวกเฮาก็ชนะอยู่แล้วเพราะว่าเบิ่งจากคู่แข่งปีนี้แล้วมันบ่มีไผเป็นตาย้านเลยสักคน
แมนพอคนที่พ่อจะเป็นครูแข่งอีขนมใดอ่ะ มือเนี่ยก็คงจะมาประกวดว่าใดแล้ว เพราะฉะนั้นน่ะบ่เห็นตรงฝ่าวเลย จังใดพวกเฮาอ่ะก็ชนะกันอยู่แล้ว
มึงหมายความว่าจังใดมึงบอกถึงบักวินแม่นบ่
โอ้ยอีหอยหลอดน่ะมันยังบ่ได้เอ่ยชื่อไผได้ล่ะ
แล้วพวกมึงมั่นใจได้จังใดว่าบักวินมันเข้าประกวดบ่ได้แล้ว ตอนนี้นะบักวินมันอาจสิกำลังแต่งโตอยู่ก็ได้
<laughs> แต่งโตอยู่บัดติใส่ล่ะคือแต่งโตโดนแท้ <laughs> กูจะบอกอย่างมึงให้เด้อจิ๋ม เพื่อใจเพื่อความผิดหวังแน่ <laughs> ป้าแม่หอยหลอดเข้าไปทักทายคณะกรรมการกันดีกว่า
ป้าลูก
มึงเด้อ เฮ้ย มึงใหญ่บักวินมันมาหอดงานกันแล้วกันเฮ้ย เฮ้ยแล้วตอนเนี้ยบักวินมันอยู่ใส เฮ้ยพวกมึงเงิบแท้ๆนะพวกอิชนี่ฮีโบเฮ้ย ศูนย์แดดแล้วบักวินมันไปใส่ปะเนี่ย เฮ้ย
คุณพรพันธ์จังใดก็ฝากในเด้อครับถ้างานนี้สำเร็จนะ ผมสิตอบแทนอย่างงามเลยครับ
อดีตก็แล้วแต่ท่านคณะกรรมการคนอื่นด้วย ว่าผลคะแนนจะออกมาเป็นจังใดแต่สำหรับเดียนนะ เป็นคนนะตรงไปตรงมาอยู่ละ
กะยาสิตรงหลายครับ บิดบิดเบี้ยวเบี้ยวจักน้อยแน่ก็ได้ดอกครับ เอาเป็นว่าเอาตามนั้นเนาะครับ คันงานนี้ลูกสาวผมชนะนะ อยากได้หยังบอกผมเลยดิผมสิสนับสนุนเต็มที่เลยครับ
อ๋อจ้า
อ้าวพ่อผู้ใหญ่ยืนอยู่นี่นี่เองถ้าข่อยละตามหาจนทั่วหมดโอ้ย เอ้า เป็นผู้ใดนี่ คือหนาใหญ่คือกะละมังใส่เข่าหมาแท้ลูกน้องไม่เจ้าตี้
อุ้ยแม่ เจ้าก็เว้าตรงเนาะ แต่ว่าเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็คืออีหลีนั่นล่ะแม่แม่นบ่ขนม
เดี๋ยวก่อนทีรักเนี่ย เขาบ่แม่นลูกน้องข่อยเด้ คนเนี่ยเขาคือคุณพรพันธ์กรรมการจากค่ายไทยแบนด์
ฮะ กรรมการ ไว้สวยแล้ว
เออ คุณพี่เป็นกรรมการบ่ค่ะ ขอโทษเด้อค่ะ พอดีว่าแม่หนูเป็นคนตลกค่ะ เมื่อกี้น่ะก็แค่หยอกเล่นซื่อๆแม่นบ่แม่
แม่นจ้าแม่ก็เว้าเล่นเบ้าหัวไปสั่นละจะไปคิดอีหยังหลาย
ขนม กูว่ามึงจะบ่ต้องตกรอบตั้งแต่รอบแรกเลยติมึงเบิ่งหน้าคุณพันดู มนกว่าเมื่อกี้อีกอ่ะ
โอ้ยอีหอยหลอดเงียบไว้
ขอตัวก็เด้อค่ะพเยลี่ ขอให้โชคดี แต่ก็ระวังปากไว้เด้อล่ะ ปากแบบเนี่ยเดี๋ยวจะตกรอบแรกเอา
โว้ย ทุกอย่างกำลังสิดีอยู่แล้วเชียว เจ้านี่จะเป็นปากบ่ดีคักเนาะพิมพ์
โอ้ยข่อยขอโทษ ข่อยก็บ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นน่ะเป็นกรรมการหน้าเพิ่นน่ะคือคนก่อสร้างนี่สันก็บักใหญ่หนึงหน้าก็บานบาน โอ้ยไผสิไปฮู้
หูบ่ว่าเพิ่นน่ะ เป็นถึงฝ่ายคัดเลือกศิลปินของค่ายไทแบนเลยเด้ข่อยอุตส่าห์คุยทุกอย่างไว้เสร็จสรรพเบิดแล้ว เจ้านี่ไม่เฮ็ดให้มันพังเบิดเลยเนี่ย
โอ้ยพ่อไม่ต้องเป็นห่วงดอกคณะกรรมการยังเหลืออีกตั้งสองคน ถึงอีหนาบานนี่มันจะบ่ให้คะแนนเฮาน่ะ แต่คนอื่นก็ให้คะแนนเฮาได้คือเก่าเพราะขนมน่ะเสียงดีขนาดนี้ ที่สำคัญน่ะ มือนี่คู่แข่งคนสำคัญเฮากับบ่มาพอแม่นบ่หอยหลอด
แม่น
ปะเข้าไปกันดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อีหยัง คู่แข่งคนสำคัญคือไผ
พ่อบ่ต้องอยากหูดอก แค่งานง่ายๆน่ะพ่อก็ยังจัดการให้ขนมบ่ได้เลย ขนมน่ะบ่ถาพอแล้วพ่อขนมน่ะจัดการอีกเรียบร้อยแล้วพ่อถาเบิ่งเลยเด้อมือนี่น่ะขนมจะได้แชมป์สมัยที่10แน่นอน ป่ะไปหรอก
เอาเถ่า ลูกเขาคือว่าจังสั้นมันแบบว่าจังไหน
เออนะ เจ้าน่ะบ่ต้องหูอีหยังดอกโอ้ย
อิหยัง
โอ้ยใจกูสิขาดแล้วเนี่ยเมื่อไหร่มันสิพากันมาจากเทือวะโอ้ย
น้อยอีสามโตนี่คือสิมาจากของงานผักเนาะซุ่มชะนี่กีโบเดี๋ยวมื้อนี้นะเขาจะปั่นมึงตกรอบแรกเลย
โอ้ย โอ้ยแปลนเป็นไทยนี่ยางบ่เบิ่งตามาตาเลือเลยนี่แปลนว่าเห็นคนติคะอิวอยู่
อุ๊ย ไผ่วะ มันหาคือกูแทะนึกว่าพิมพ์เดียวกัน
ใครอนุญาตให้มึงมันหนาคือกูคะ ฮะ
หล่อนน่ะมันหนาคือฉันฉันน่ะของแท้หล่อนน่ะของกอบจ้า
ว้ายเมื่อวานกูกอบเด็กจังใดกูน่ะนาแบบนี้มาแต่โดนแล้วบานมาแต่เกิดมึงน่ะล่ะกอบกูนะฮะ
เออกูย้อมก็ได้อย่างหน่อยนะเฮากับสวยคือกัน
อุ้ย โอ้ย เมาแบบเนี่ยมันจะคอยลื่นหูนะ ว่าแต่ว่าเมื่อกี้ เธอยางจมไม่ผู้ใด
อีสามโตนั่นล่ะ
ฮะ อย่าบอกเด้อ ว่าอีขนมกับแม่มันแม่นบ่
แม่นแล้วไล่มารยาทที่สุดมันน่ะวานหนาจะคือซ้ำเข้ามานี่
ฮะ มันว่าเธอขนาดนั้นเลยตี
แม่นแล้วมันหัวขวนฉันจะตบคืออย่างนี้
มันบอกให้เธอแบบนั้นก็ซ้ำมาบอกให้ฉัน เอาจังสี่บอเอามาร่วมตัวตบมันเลยบอ
บ่ต้องฉันน่ะมีวิธีแก้แค้นมันแล้วเดี๋ยวฉันปัดมันตุบรอบแรกเอง
ฮะ อย่าบอกเด้อ ว่าเธอ คือกรรมการมันวะนี่
แม่นแล้ว
ว้าย เลิศมากเลยเพื่อนสาวฉันสนับสนุนเธอเต็มที่เลยปัดมันตุบรอบแรกไปเลย <laughs> มึงขนม <laughs> มึงดวงซวยแท้มือนี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตำบลหน้าสีนวลของเฮามื้อนี้กะฮอดมื้อแข่งขันประกวดร้องเพลงประจำปีของตำบลเฮาแล้ว และเฮาก็สิได้ฮู้แล้วว่า ผู้ใดสิได้เป็นแชมป์ในปีนี้ รวมถึงสิได้เป็นศิลปินของค่ายไทแบนด์ค่ายเพลงอันดับหนึ่งของภาคอีสานค่ะ แต่ก่อนอื่นเลย ขอเชิญผู้บริหารของค่ายไทแบนด์ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณทรงพล ประธานบริษัทไทแบนด์เอนเตอร์เทนเมนต์คนล่าสุดค่ะ
ว้าว ท่านนั่นผู้ใดนั่นน่ะผู้บริหารค่ายเธอดิคือรอค่ะแก
แม่นแล้วลูกชายคนเล็กจากของค่าย เพิ่นน่ะกลับมาบริหารงานท่านพอเพิ่น คุณทรงพลน่ะเป็นหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงที่สำคัญนะเที่ยงตรงสุดๆเลยล่ะ
ฉันว่าเด้อบ่ค่อยตรงบันไดเด้อเธอเอียงสายเล็กๆเด้อนั่นน่ะ <laughs> ฉันว่าน่ะนะ
อุ๊ยอย่ามาอ่านกินจะน้อยฉันนะ
เอา
ให้ฉันอ่านกินคนเดียวกับพ่อละ
โหขนมนั่นประธานบริษัทติคือรอคักแถวะ
แมนโหดรอเลยอ่ะ กูนึกว่าผู้บริหารค่ายนี่นะจะเท่าแล้วกับผู้ให้แต่ที่ไหนได้ทั้งรอทั้งแน่นเฮ้ยแบบนี้นะ ถ้ากูได้เป็นศิลปินในค่ายอ่ะ เป้าหมายแรกเลย กูอ่ะจะเอาประธานบริษัทนี่นะมาเป็นผัวให้ได้
โอ้ยมึงกับว่าคิดจะแบ่งคนอื่นนะติกูกับมาคือกันเด้
บ่ได้คนนี้ของกู มึงมากับสมานมาแมนตี
โอ้ยบอมึงอย่าไปเหมาหอนมันเถอะกูเจ็บใจบอยมันเป็นมากระเทยโหลด
แล้วแต่คนนี้นะกูจองเว้ย
โอ้ยปะไปแต่งตัวต่อมันจะมาแล้ว
สวัสดีครับ ผมทรงพล เป็นประธานบริษัทคนล่าสุดของค่ายไทยแบนด์ครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี และยินดีต้อนรับศิลปินคนต่อไปของค่ายไทยแบนด์ของเราไว้ล่วงหน้าด้วยครับ และในวันนี้ผมและคณะกรรมการทุกคนจะตัดสินอย่างยุติธรรมให้มากที่สุด ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณทรงพลประธานบริษัทไทยแบนด์เอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะ และต่อจากนี้ไปกสิเข้าสู่การแข่งขันกันเลย ขอเชิญผู้เข้าประกวดหมายเลขแรกจากหมู่บ้านน้องเขตนาค่ะ
อุ้ยแม่นคุณทรงพลบ่ค่ะ
อ๋อใช่ครับ
นี่ขนมเองเด้อค่ะ ผู้เข้าประกวดที่เป็นแชมป์มาแล้วเก่าสมัย จังใดก็ฝากคุณทรงพลเอ็นดู และก็เป็นกำลังใจให้ขนมนะเด้อค่ะ
อ๋อโอเคครับ ถ้างั้นขอให้โชคดีนะครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ เพราะว่าต้องไปตัดสินแล้ว
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณทรงพลสิว่าจังใดบ่ค่ะ ถ้าขนมจะขอไลน์ไปติดต่อ
โอ้ยขนม คุณทรงพลเขาก็บอกอยู่ว่าเขาเฝ้าไปตัดสินน่ะเนี่ยหมายเลขหนึ่งก็ดูเทิงเวทีแล้ว เดี๋ยวมันจะว่าท่านน่ะ <laughs> แม่นว่าค่ะคุณทรงพล
นี่อีหอยหลอด สารแหน่ดีคักเนาะมึงนี่กูบ่ได้หามึง
งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ผมต้องไปแล้วจริงๆ
อีหอยหลอด
อีขนม มึงตอบกูเห็นอย่างเนี่ย
กูกำลังสิได้ไล่คุณทรงพลแล้ว มึงมากันซีนกูให้หยัง มึงอย่าลืมเด้อว่ามึงน่ะเป็นแค่ลูกกระจอกกู คิดติว่าคุณทรงพลน่ะเขาจะมองมึง หัดสำเนียกเจ้าของไว้เลยเด้อเหียงหน่อยไปนะ ถ้าคืนมึงเฮ็ดแบบนี้นะว่ามึงตายแท้เฮ้ย
มึงก็จะคิดว่าทองคาคักเนาะทำมือนี่นะ มึงตกรอบแหละกูจะหัวเราะให้ฟาดหักไปเลยว้าย
อุ้ยมันเกิดนี่ยังขึ้นเนี่ยโทรไปก็บ่รับทั้งสองคนเลยเนี่ย เป็นตายไล่ดีจังใดเนาะนี่เหอะโอ้ยใส่เราเป็นห่วงพวกมึงสองคนได้นี่ เป็นอย่างวะเฮ้ย
เอาเจ เป็นหยังมายืนอยู่หมองนี้บ่เขาไปเชียร์ไอวินติ
แม่นครับเจ นี่ว่าแต่ใกล้ฮอดเวลาไปครับ พวกผมตั้งใจมาเชียร์ได้นี่
เออ คิวน่ะมันก็ใกล้สิฮอดแล้วนั่นล่ะ แต่ว่าตอนเนี้ยนักร้องก็จักเสียไปทางใดโอ้ยบ่มีวี่แววว่าสิกลับมาเลยตอนเนี้ย
ฮะ ไอวินเสีย แล้วเสียไปใส่อะเจ
เจก็บ่รู้คือกัน ตอนเนี้ยเจก็พยายามติดต่อมันอยู่เนี่ย แต่ว่าติดต่อมันบ่ได้อ่ะ
เอาแล้วแบบนี้เขาจะเฮ็ดจังใดอะเจ
เขาสิเฮ็ดจังใดได้ล่ะเขาก็ต้องสละสิทธิ์นั่นตัว
เสียดายโอกาสเนาะครับ ถ้าไอวินในลงแข่งเธอเนี่ย คงมีสิทธิ์ชนะบักคักเลยอ่ะบ่น่าเป็นแบบนี้เลย
เออ แต่ว่าประเด็นสำคัญตอนนี้ก็คือ ไอวินเราเสียไปใสฟ้าใสเป็นห่วงแล้วอ่ะ
แมนเป็นเรื่องที่เจกังวลมากเลยตอนเนี้ย เรื่องร้องเพลงน่ะ เจบ่คาดหวังหยังแล้ว เจเป็นห่วงว่ามันเกิดอีหยังขึ้นกับอีแป้งหอมกับบักวินกันแน่ตอนเนี้ยโอ้
เอาจังสี่ก็แสดงว่า สองคนนี้หายไปพร้อมกันตี
แมน โอ้ย จังไหนดีวะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหมู่บ้านเขียดจะน่านะคะ กระจบไปแล้วนะคะกับหนึ่งหมู่บ้าน ต่อไปก็สิเป็นหมู่บ้านที่ขึ้นชื่อได้ว่า เคยเป็นแชมป์มาแล้ว9สมัย นั่นก็คือหมู่บ้านนาสีนวลนั่นเองค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้น้องขนมไม้เลข2ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูซื่อน้องขนมเป็นตัวแทนมาจากหมู่บ้านนาสีนวล ขอฝากสาวน้อยหน้ามนต์คนนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทางคณะกรรมการทุกท่านเด้อค่ะ มื้อนี้น้องขนมจะมาประกวดในบทเพลง คืนนี้ยันบ่าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ
ฉลองความโสดในราตรีนี้ขอให้โชคดีที่ทิมกันไปขอบคุณที่คืนความโสดกลับมาให้ใจคืนนี้ยาวไป ยันว่า
หลังจากอีขนมมันฮ้องเพลงจบ คิวต่อไปก็เป็นคิวของไอวินแม่นบ่เจ
แมน บอกวินได้ลองเป็นคนที่สาม แต่ว่าตอนเนี้ยก็คือสิบ่มีหวังอิหยังแล้วล่ะ แชมป์ก็คือสิตกเป็นของอีขนมอีกคือเก่านั่นล่ะ
ในที่สุด พวกขนมก็เฮ็ดสำเร็จ
บ่ต้องไปว่าอิหยังพวกอีขนมมันดอก เพราะว่ารอบเนี่ยพวกมันบ่ได้เฮ็ดอิหยังเฮาเลย บักวินต่างหากล่ะ ที่มันบ่มีความรับผิดชอบ สมควรแล้วล่ะ ที่มันสิตกรอบแบบเนี้ย
เจ เจอย่าเว้าแบบนั้นไปเลยบ่แน่เดะ การที่ไอวินหายโตไปอ่ะ อาจจะเป็นฝีมือของซุมอีขนมก็ได้
มันสิเป็นไปได้จังใด คนทั้งคนเด้มันสิเอาไปเสี่ยงไว้ไสได้ มึงเศร้าคิดเลยล่ะ
หาวันนี้เฮาหลุดพ้นเป็นโสดที่โคตรสบายบ่ต้องเป็นควายอยู่ในร่างคนดื่มเพื่อลืมใครบางคนไปโหลดบอโซนคืนนี้ยันว่าง
ไม่เศร้าคิดเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องขนมนะคะ สุดยอดไปเลยค่ะ ขอสัมผัสเล็กๆน้อยๆได้บ่ค่ะน้องขนม
สัมภาษณ์หลายๆก็ได้ค่ะ
เอา แบบนี้ผู้เข้าประกวดหมายเลขอื่นน่ะสิบ่ด่าพิธีกรบ่ค่ะ
อุ๊ยคงจะบ่ดอกค่ะ เพราะว่าหมายเลขต่อไปนะยังบ่เห็นโผล่หน้ามาเลย
ฮะ อีหลีติค่ะ
จริงเหรอครับคุณพรพันธ์ หมายเลข3ยังไม่มา standby เลยเหรอครับ
ก็ได้ยินว่าอย่างนั้นล่ะค่ะ
แบบนี้ก็แสดงว่าหมายเลข3นี่สละสิทธิ์แม่นบ่คะนี่
ก็คงจะประมาณนั้นล่ะค่ะ เพราะว่าถ้ามาบ่ทันน่ะก็บ่สมควรที่จะได้ขึ้นแข่งเพราะว่าหมายเลขอื่นน่ะก็รอขึ้นเวทีอยู่คือกันถ้าจะมารอคนคนเดียวน่ะ มันก็บ่คือแหมค่ะ
เอาจั่งใดดีค่ะคุณทรงพล ตัดสิทธิ์หมู่บ้านโคกกระดอไปเลยบ่ค่ะ
ตัดสิทธิ์ไปเลยค่ะ
แมนค่ะ ตัดสิทธิ์ไปเลยค่ะสิได้ลั่นการประกวดต่อ
ค่ะซันขนมขอตัดสินใจแทนคุณทรงพลเด้อค่ะ ขออนุญาตตัดสิทธิ์หมายเลข3เลยค่ะพิธีกรค่ะ เชิญหมายเลข4ขึ้นมาได้เลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
เดี๋ยวก่อน
ฮะ บักวิน
ไอวิน
ไอวิน
เฮ้ย บักวิน มันมาได้จากไหนวะ
วิน มึงไปใส่มาเนี่ย
อย่าฟ้าวถามเลย เดี๋ยวข่อยสิเว้าสู่ฟังดอก แต่ว่าตอนเนี้ย ข่อยขอขึ้นไปเฮ็ดหน้าที่ของข่อยก่อน เอาไมค์มา ร้องเสร็จแล้วก็ลงไปติล่ะ ไม่ยืนซื่อบื้อหยังอยู่นี่
เฮ้ย
เอ้า พิธีกรบ่ประกาศบ่ครับ หรือว่าจะให้ประกาศเอง
เออ ขอเสียงปรบมือให้หมายเลข3จากหมู่บ้านโคกกระดอนะจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับ ผมเป็นตัวแทนจากหมู่บ้านโคกระดอ หมู่บ้านน้อยๆที่บ่มีหยังสู้หมู่บ้านอื่นได้เลย มีเพียงอย่างเดียว ก็คือหัวใจที่สมัครสมานสามัคคีกัน และที่สำคัญ หมู่บ้านของเฮาบ่เคยคิดที่จะใส่แผนสกปรกในการแข่งขันกับผู้ใดเลย เพราะพวกเฮาเชื่อว่าความดีมันสิสามารถชนะทุกอย่างได้ มื้อนี้ผมก็เลยมีเพลงเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงที่ผมแต่งขึ้นมาเพื่อใส่ในการประกวดเทื่อนี้โดยเฉพาะ อยากจะมามอบให้พ่อแม่พี่น้องในตำบลของเฮาได้ฟังนำกัน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
เป็นเหมือนดังบุพเพ ที่พาสองเรามาพบ เป็นเหมือนดังชะตาลิขิตเอาไว้ เพียงเจอกันครั้งแรก ยังติดตรึงฝังใน เป็นดังมนต์ที่คอยดลใจให้คิดถึง อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ ที่พาเรามาพบเจอ บ้านเฮาอบอุ่นเสมอ พร้อมให้เธอมาอยู่ด้วยกัน มีเพื่อนมีญาติพี่น้อง พวกพ้องสายเลือดเดียวกัน ลูกอีสานอย่างพวกเขานั้นบ่มีวันลืมบ้านเกิด
แล้วตอนนี้ก็มาถึงรอบสุดท้ายกันแล้วด้วยค่ะ คณะกรรมการของเฮาเนี่ยก็เฮ็ดงานกันอย่างหนักเลย จนตอนนี้เหลือเพียง2คนสุดท้ายจากการแข่งขันค่ะ นั่นก็คือตัวแทนจากหมู่บ้านนาสีนวลกับตัวแทนจากหมู่บ้านโคกระดองค่ะ และมีเพียงหนึ่งคนในนี้เท่านั้นที่จะได้เป็นแชมป์แล้วก็ได้รับเงินรางวัล100,000 บาท รวมไปถึงเซ็นสัญญาเป็นศิลปินจากค่ายไทแบนด์อย่างเต็มโตเฮามาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ และผลการตัดสินก็ได้มาอยู่ในมือของพิธีกรเรียบร้อยแล้วเฮามาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ว่าผู้ชนะในการแข่งขันนี้ และผู้ชนะในปีนี้ก็คือ ผู้ชนะก็คือ ยินดีกับ น้องขนมตัวแทนจากหมู่บ้านหน้าสีนวลค่ะ